ครับ
คลาส B ก็ อยู่ใน grid start แล้ว เดี๋ยวรอช่างภาพสักครู่หนึ่งนะครับ รุ่นนี้ไม่มีแฟนๆเลยไปถ่ายรูปเหรอฮะทำไมในสนามดูเงียบเหงาจัง มีไหมฮะ ช่างภาพมาเลยครับ ขอรถคันที่1เลยนะฮะ รุ่นนี้ก็แข่งกันทั้งหมด 8 รอบสนามนะครับ MT มีหลาย ๆ ท่านนี่บอกว่ารอชม R15 อยู่นะ R15 นี่ต่อจากรุ่นนี้เลยครับ จาก MT ก็จะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ R15 ต่อนะฮะ ยังไงก็ติดตามชมได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น T-Max และ R1A นี่ฮะใน grid start อันดับที่ 1 ครับ รถแข่งหมายเลข 91 ทยากรลิมพลอยจาก CP2 grid ที่ 2 ครับ รถแข่งหมายเลข 28 ครับกาสิชนกลับพูนครับจาก CP2 Racing Team ครับ grid ที่ 3 ครับ รถแข่งหมายเลข 339 ครับ เอกคำพรศรีสันนะ grid ที่ 4 นะครับ จะเป็นรถแข่งหมายเลข 92 ไทเลอร์แซฟเบสเตียนโคลฮะ grid ที่ 5 ครับ รถแข่งหมายเลข 13 กรวิวัฒน์ จิรุพีรพัฒน์ครับ และ grid ที่ 6 ครับ รถแข่งหมายเลข 52 กรกฎ พันด้วงครับจาก CB2 Racing Team ครับ และด้านหลังก็น่าจะเป็นรถแข่ง หมายเลข อันนี้หมายเลขอะไรเอ่ย 10ป่ะ รัฐธรรมนูญบุญ2ครับ CP2 ครับ นี่ฮะ และปิดท้ายครับ 89 ธนากรฟันเรสจาก CP2 ผู้หญิงเหรอ ว้าว ลูกครึ่งด้วยปะเนี่ย ถ้าดูจากนามสกุลน่ะ ธนากรฟันเดเรส น่าจะลูกครึ่งนะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ 28 กาสิชนสู้ๆ 91 เชียร์ 339 ททท 339เอกคำพรนะฮะ 91 91 โอ้โห 91 กองเชียร์เพียบเลยครับ ทยากรลิมพลอจาก CP2 ฮะ
ฮัลโหลครับพี่ ไอ้ทำงานพิธีกรอยู่
R15 MT15 M slash
ใช่พี่มีอะไรครับใช้เอ่ย
ติดฮาสปอนเดอร์ด้วยครับ R15 MT15 M slash นะติด เลยนะครับ ทำการแข่งขันต่อจากรุ่นนี้นะ
อ๋อ ดีเลย์กันขโมยน่าจะเสียครับเจ้เพราะจมน้ำไม่เสร็จพอเวลาจมน้ำเสร็จไอตัว
92 สู้สู้ CB2 Racing Team สู้สู้จ้า
หน้าแม่งช็อตเลย ครับ ทีนี้มันปลดล็อกได้ไหม
CP2 โอ้แฟนๆ CP2 นี่เยอะจริงฮะในรุ่นนี้นี่ CP2 ก็4คันแล้วครับ
ปลดล็อกประตูก็ไม่ได้
1 2 3 4 5 5 คันนะในรุ่นนี้
เปิดประตู
CP2 5 คัน โอ้โห
เจ้มีการขโมยอยู่ใช่ไหม
89 ครับเชียร์สาวๆไว้ก่อน
ขโมย
89 ท้ายสุดเลยนะธนากรฟานเดเรส
จะเป็น A4 ค่ะ
เชียร์สาวๆไว้ก่อนครับผมก็เชียร์สาวๆฮะ เป็นกำลังใจให้นะคะ 89 ธนากรฟานเดเรส CP2 ถ้าไม่มีคนสอนนะพี่สอนให้ก็ได้ ว่ายินดียินดีไม่ไงก็อยากให้นักแข่งมีการพัฒนาที่ดีก็เลยแบบเดี๋ยวผมสอนให้ก็ได้ในแง่ของการขับขี่อะไรอย่างนี้ทำไมเวลาผมบอกจะสอนสาวๆทุกคนต้องมองหน้าแบบ
รถเจ๊อยู่ไหนอะ
มึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> อะไรนะ ผู้ชายเหรอเขาดูแลตัวเองได้พี่
เจ๊ปัก
จริงสอนผู้หญิงดีกว่าสอนง่ายด้วยผู้ชายดื้อไม่อยากสอน
นี่แล้วถ้าเกิดมันใช้
สอนผู้หญิงดีกว่า
นั่งเดี๋ยวมาต่อตรงให้แต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยว อาจจะ ไปเปลี่ยนดีเลย์ให้แต่เจ๊ไม่ต้องใช้กันขโมยก็ได้นี่ ครับครับ
1 นาทีครับทีมงานออกเลยทีมงานออกเลย
ขโมยค่อยว่ากัน โอเคครับครับครับ
กองเชียร์89เยอะมากอะธนาพรเนี่ยธนาพรฟาเดเรส91สู้ๆครับ91ไม่ต้องไปเชียร์เขาหรอกเอาจริงทยากรหลิมพลอยอะ ขี่ยังไงก็ที่หนึ่งคนเนี้ย
ร้อยลำ
ขี่มาเป็นลำเลย
ฮัลโหลครับ
เอ้ยลอยลำโทษที
ปุ้ยครับ
ทยากรหลิมพลอยเขา ครองโพเดียมอันดับหนึ่งทุกสนามอยู่แล้วฮะไม่ต้องไปเชียร์ก็ได้ฮะคนนี้เชียร์กันอื่นดีกว่าไปเชียร์89กันดีกว่า สนับสนุนฮะธนาพรฟาเดเรส30 วินาที warm up lap หนึ่งรอบนะครับ warm up lap หนึ่งรอบ
This time start for the warm up lap.
วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณฮะ
จริงๆฝรั่งก็บอกมาเมื่อกี้นะ
ว่า
ไม่ต้อง warm แล้ว บรรยากาศก็โคตร warm เลย
จริงๆแค่จอด รถไว้
warm and hot มึงไม่ต้อง warm up แล้ว
ครับผม
จะสุกอยู่แล้ว
จริง ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Eneos ครับเคมีพานยามาลูครับ
น้ำเสร็จแล้วกัน
ผลิตภัณฑ์โช้คเออรินยางรถจักรยานยนต์พิลารี่ครับยางรถจักรยานยนต์บริสโตน
ไม่ได้ พอแล้ว
ผลิตภัณฑ์ยาง IRC ครับผลิตภัณฑ์โซ่ DID ผลิตภัณฑ์ชุดแข่งเครื่องแต่งกายแพดดอก
ครับ
หมวกกันน็อกเรียวเพจมาดูเจแปนครับผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่โยซ่าผลิตภัณฑ์ VS แบตเตอรี่ไฟแรงสตาร์ทติดง่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ผ้าเบรกเฟอร์โดเรซซิ่งนะครับ มาเร็วแค่ไหนก็หยุดได้ดังใจ
ดึงดีเลย์ออกหายไหม
ยังไงฝากทางบ้านกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะยังเหลือการแข่งขันจากรุ่นนี้อีก 3 รุ่นด้วยกัน R15 C-Max และ R1A ครับ 8 รอบสนามนะฮะ เหนื่อยไหมคะเดินทั้งวันเลย เห็นแล้วเหนื่อยแทน เป็นกำลังใจให้นะคะ ชอบจังเลยวะ <laughs> เดี๋ยวรอดูรถแข่งมาทยอยประจำกริดสตาร์นะครับถ้าสังเกตนะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าทางสนามไทยแลนด์เองเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงในส่วนของ curve ต่างๆนะครับ ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมี apex ที่ เรียบเนียนสีสันสดสวย เหมาะกับการปีนเป็นอย่างยิ่ง ว่าไงครับเลื่อนรถเหรอ ประกาศนอนหนูคอควาย32ไม่เอาพี่ดีกว่าเดี๋ยวเขาไม่เลื่อน
รถตู้
รถตู้
อ๋อ
เนี่ยไม่หารนะ
ผมจะว่าจะมาทำไมฮะ
599ไม่อนุญาตให้แข่งครับอ่อนเกินไปฮะขออภัยด้วยฮะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ขับรถตู้หมายเลขทะเบียนนหนูคควาย3279นะครับพี่น้องประชาชนสร้างความเดือดร้อนนะครับรถจากนครสวรรค์นะครับ ขณะรบกวนขยับรถออกจากพื้นที่ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ขอรบกวนด้วยนะครับ91ครับได้โฮช็อตครับพี่น้องประชาชนที่ขับรถตู้นหนูคอควาย3279นะ จอดไงฮะไปดูที่ทางนะนครสวรรค์ไปขวางเขา ขยับรถด่วนเลยนะเดี๋ยวผมต้องเดือดนะผมทุ่มดูรถตู้เลย นะขอบคุณครับ
รุงแจ็ค339สู้ๆเอกพรศรีสัน รักใครเชียร์ใครพิมพ์มาได้เลยนะฮะ อย่างที่บอกฮะ91นำม้วนเดียวจบอยู่แล้วตามสไตล์เขา
Time Ranking ในรุ่นนี้
ครับ
1 นาที 36สำหรับ class B ครับไม่เกินแน่นอนครับ
ครับผม มีคนบอกว่านี่ฮะคุณกฤษณะนุ่นบอกว่าไม่มี599 599ไม่ได้แข่งฮะพอดีไปผ่าไข่มา เขาโทษที ผ่าเข่ามา ทำให้ขี่รถไม่ไหวฮะ ขออภัยฮะช่วงนี้อากาศร้อน ทำให้สมองเริ่มเพี้ยนแล้ว28กสิชนกลับคุณ ความหวังหมู่บ้านทำให้ผมสนุกหน่อย ไล่ล่าอันดับหนึ่งมาให้ได้ครับกสิชนกำพูน สองคันนี้นี่เวลาเมื่อวาน qualify ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะ 91 ทยากรหลิมพลอยจาก CV2 นี่1นาที 30.9 ในขณะที่ 28 กฤษชนกัมพูนี่ 31.1 ฮะ น่าจะสนุกน่าจะได้ลุ้นอยู่นะคู่นี้นะ
เพราะไม่มี time ranking กดดันครับขี่กันได้เต็มที่เปิดมือได้หมดเลยครับ
ใช่ แต่ในคลาส B ยังมี time ranking นะครับ1นาที 36.000
ไม่ถึงหรอก
ไม่น่าทะลุหรอกจริง
ใช่
ผมก็ว่าไม่ทะลุ
ยาวๆครับธนากรหลิมพลอยกสิชนกัมพูก็บอกว่าถ้วยที่2ถ้าเต็มบ้านแล้วนะ
ครับ ครับ
ครับถ้วยที่2ก็เยอะนะ
อยากได้ที่หนึ่งบ้าง
เบาๆบ้าง ขอดูคะแนนเก็บหน่อยครับนิกกี้
ครับผม
Point Standing ประจำปีในรุ่นนี้กับ Yamaha MT ครับ ในคลาส A เนี่ยทยากรหลิมพลอยเนี่ย มาอันดับ1สำหรับคะแนนเก็บ อันที่ 2เป็นกสิชนกล่ำภูนะครับ
ใช่ ครับ
เฮ้ยอันดับ2คะแนนเก็บเป็นเสกสรรศรีโพธิ์ทองอยู่ไหนอะ เสกสรรไหมนะ อ๋ออ้าวสบายใจ
ครับ
เอางี้
ว่า
กสิชนถ้าขึ้นอันดับ1ได้2สนามและทยากรจบที่2ได้ไหมทัน
ครับ ยากอยู่นะ
เดียว ต้องให้ทยากรเนี่ยจบที่3
จากการทำงานนี้จะหนักเบา ก็พี่กินนะมื้อเช้า2มื้อเที่ยง3
อ้าวคูปองก็มีไว้ใช้
<laughs> 6 รอบฮะ6 รอบการแข่งขันที่เหลืออยู่การสิชนกล่ำพูนครับจะไล่บี้เข้ามาได้ไหม แต่เหมือนหมายเลข91ทยากรหลิมพลอยจะยืดระยะออกไปได้เรื่อยๆฮะแม้จะไม่เยอะมาก แต่ก็เห็นว่ามีช่องว่างระหว่าง2คันนี้ที่เพิ่มขึ้น
อะไรนะขับเหรอ เฮ้ยเขาแจก2ใบนะ
แจกอะไร
แชมป์ประจำปีอ่ะ
เอาเหรอ
คือเขาแจก B ใบหนึ่ง A ใบหนึ่ง
เอไปหนึ่งมันแยกอยู่แล้วดิ
ใช่
มันแยกต้องแยก
แจกไหนกี่คนด้วย แจกใบเดียวแต่แจก2ใบ
ฮะ
งงเลย
ก็แจกที่หนึ่งในแต่ละรุ่นไงในแต่ละคลาส
ใช่ถ้วยใบใหญ่
คุณชอบทำให้ผมงงผมแม่งยิ่งเบอร์อยู่ตอนนี้
ก็แจก A ใบเดียว
ผมโดนแดดเลียทั้งวันจนเบลอหมดแล้วเนี่ยวันนี้
น่าจะมีความสุขนะ
ฮะถ้าแดดเลียไม่มีความสุขแต่ถ้าอย่างอื่นเลียถ้าก็
มันไปทางด้านแทนผมได้
อะไร ผมติดเชื้อพี่มาเยอะไง
ยินดีต้อนรับ
สังคมมาหล่อหลอมมาพี่เมื่อก่อนผมมาทำงานอ่ะพิธีกรอ่ะใครๆก็พูดว่าผมเป็นคนเรียบร้อยพูดจาเพราะตั้งแต่ผมทำงานกับพี่มา 2-3 ปีผมก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้แหละ
Open your dark side
<laughs> โอ๊ยเป็นตัวเองจังวู้
อย่าแอปอย่าแอป
สู้ๆครับจากคุณปลั๊กสู้ใครฮะผมไม่สู้คน ฮะไม่สู้คน
เขาพิมพ์บอกในสนามไม่เกี่ยวกับมึง
อ๋อ ก็เขาบอกผมสู้ๆอะผมให้ผมไปสู้ใครอะ
เขาคุณน่ะเป็น
ไม่สู้คนนะ
เอาครับ
เอาอะไร
คุณกฤษณะบอกโอ้กฤษณะนุ่นทุ่มพิมพ์มา
บอกผ่านิ้วมือ
ผ่านิ้วมือ
ไม่ใช่ผ่าใคร
ครับ
เขา เนี่ยไม่แก้ให้อีกแล้วเนี่ย
เขา ไม่รู้ไม่ได้ฟัง นิ้วล็อก
แม่สิตังไม่มาหรอใครคือแม่สิตังฮะ
แม่ ฉันนี่กรีดเลย
อ๋อ
ตอนเห็น MT ขี่
สวัสดีครับแม่
ฉันกรีดเลยเมื่อกี้ตอนเห็นฉันบอกให้เขาหยุดเขาไม่หยุด ฉันสั่งส้มหยุดแต่เมื่อกี้ให้รถแข่งหยุดเขาไม่หยุด ฉันนี่กรีดเลยเสียใจมาก
โอ้มิคาเอล555สู้ๆโอ้ใช่คนนี้นักแข่งคนนี้หล่อผมเคยเห็นอยู่ในสนาม หล่อมากคนนี้ เดินไปไหนก็มีแต่สง่าราศี จริง
โอ้โหใน turn หนึ่งนะฮะใครวาดลวดลายไว้เพียบเลยนะ นี่นะฮะ ผู้นำผู้ตามแบบม้วนเดียวจบเลยครับขอไปดูคลาสหน่อยครับคลับ 29 by ไทเลอร์ครับ
ครับ
หมายเลข92ครับตากล้อง มิสเตอร์ไทเลอร์ ยูใสครับมิสเตอร์ไทเลอร์
ไทเลอร์ซาเบสเตียนโก
ไทเลอร์แซบเบสเซนโค ครับ
เฮ้ยธนากร
92กับ13อ่ะ
ธนาพรนะฮะ89นักแข่งหญิงหนึ่งเดียวของเรา
ครับ
อยู่ในอันดับที่4ในรุ่น B
ครับ CP2 Racing ก็ส่งนักแข่งใน Ranked B มาทั้งหมด 3 คันนะครับ
ใช่ฮะ
678 ตอนนี้อยู่ในลำดับนั้น
ครับ
มาแล้วครับนี่ครับ339 ใช่ไหม
ใช่
อันนี้อยู่อันดับ 3 นี่ครับมาแล้วครับมิสเตอร์ไทเลอร์นะครับไทเลอร์เซบเบสเตียนโคครับในอันดับ 1 ของคลาส B ครับ
ครับผม
ไล่บี้อยู่กับกรวิวัฒน์กรวิวัฒน์มาบี้หน่อยเร็วเข้ามาในกล้องหน่อย
<laughs>
กรวิวัฒน์ผมประกาศกรวิวัฒน์ครับช่วยขี่ตามคันหน้านิดนึง
นี่มีคนบอกว่าสวัสดีครับคุณดีเจที1นิ้วและมิกกี้สุดหล่อ
ครับ โอ้โหขอบคุณมาก
ครับผม
9 นิ้วเพราะโดนเมียฟัน
ผมบอกว่าเมีย1นิ้ว
โดนเมียฟันไปนิ้วตอนยกมือไหว้
อ๋อ
นะฮะ
มีแบบหัวถูพื้นไหมครับ
เขาบอกว่า339ขี่สบายจังนึกว่าขี่ออกทริปททท
จริง
นะ
ท่องเที่ยว
โอ้โหนะครับ ต้องบอกกันว่ารถ MT เนี่ยมันมีความเร็วในโค้งสูง กว่าทางตรงใช่ไหมเพราะนิกกี้บอกว่า
ไม่ทางตรงเยอะกว่าดิ
มันเปิด torque ได้เยอะ
torque มันเยอะมันก็ต้องมีทางตรงเยอะพี่จังหวะออกโค้งอ่ะเปิดก็เด้งเล่งก็ลอยรุ่นเนี้ย
ทางตรงเยอะกว่านะ ลอยเด้งเลย
เด้งเด้งเลย
เปิดก็เด้ง
เด้งรับเลยรุ่นเนี้ย
เร่งก็ลอย
เด้งรับเลยเปิดคันเร่งทีนึง
โอ้โห กองจับที่ผู้นำในกลุ่ม B ครับ
ครับผม
มิสเตอร์ไทเลอร์ เซบาสเตียนโค
เหลือการแข่งขันอีก3รอบสนามครับ
ฝรั่งตาสีชมพู
รู้ได้ไง
คุณดูไฟที่ติดไฟหน้าสี
อ๋อสีแดงไม่ใช่เหรอ
แดงหรือชมพู
แดงเนี่ยตาบอดสีเนี่ย
ตายแล้วแว่นผมต้องไปตัดใหม่ หมายเลข13ครับกรวิวัฒน์จะโอ้ทิ้งสองโค้งอ่ะ กรวิวัฒน์ครับช่วยกดดันไทเลอร์ให้หน่อยครับ
ครับ ครับผม
ครับ ช่วยกดดันฝรั่งหน่อยครับอย่าให้ฝรั่งขี่สบาย
อ๋อ
เอานะฮะ พิธีกรเร่งเสียงด้วยครับเบามากเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเขาบอก
โอบีฝากดูเรื่องเสียงหน่อยครับ
ครับผมเกิดอะไรขึ้นครับ
มีทีมงานท่านผู้ชมแจ้งมาว่าเสียงเบาจริงๆเสียงไม่ได้เบาเราสองคนเริ่มหมดเสียง
ตอนนี้ท่านผู้บริหารบอกอยากนั่งห่างๆลำโพงว่ารำคาญเสียงทุกคน นะฮะ
หมายถึงเสียงใน live streaming นะไม่ได้เสียงในสนาม
ใช่ เอาละครับหมายเลข 89นากรฟันเดเรสนะครับไล่บี้กันอยู่ในกลุ่มหลังกับรัฐธรรมนูญบุญสอง
ครับ ครับผม ครับผม
รัฐธรรมนูญขี่ R1 ไหมเหรอ
ฮะ
ทำไมขี่ R1 เร็วมากนะ
ขี่สองรุ่น ครับผม
อ๋อมันคนละแบบใช่ไหม
ไม่รู้อาจจะรถมีปัญหาก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรืออาจจะขี่เอาถ้วยก็ได้
ใช่ หมายเลข92ครับไทเลอร์แฟร์เซียนโคครับคลับ29 Superbike ครับ
อ๋อรถมีปัญหาเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อเช้ารัฐธรรมนูญบุญสอง
ใช่ นะครับในรุ่นของ MT มันแตกต่างยังไงครับนิกกี้
ฮะ
ระหว่าง ช่วงแค่เปลี่ยนช่วงหน้าโช้คอัพแบบนี้นะ
หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรต่างกัน
กับในสาย racing อ่ะ
อ๋อหมายถึงรถรูปทรงสปอร์ตกับ naked
ทรงเนี้ย แค่เปลี่ยนช่วงหน้าเอง
มันต่างเยอะนะ
ต้องในความรู้สึกผม
ในแง่ของสรีระการขับขี่ position ในการนั่งการใช้เบรกการถ่วงน้ำหนักมันต่างหมดเลยครับ
แผงคอมันสูงขึ้นเหรอ
แล้วก็ ฮะใช่แผงคอมันจะสูงกว่าโอ
แผงคอ เอาแล้วครับนิกกี้ค้รับตอนนี้ครับ
ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ลุ้นเลย
เราเผลอแป๊บเดียวกสิชนกลับภูครับ CV2 Racing Team ได้รับสัญญาณมาครับ
อ๋อติด ครับผม
เขาไล่บี้ทยากรหลิมพลอยเลยครับ
อันนี้อันดับหนึ่งนะในรุ่น
ตอนนี้มี2อย่างที่คิดครับ
A นะอันเนี้ย ครับ
กสิชนฮึดสู้กับทยากรหมด
หมดไม่น่าหมดหรอก
หมดแรงครับ
ไม่น่าหมดแต่เขาขี่หลายรุ่นแล้วนะ
ใช่แล้วตอนนี้
ใช่ปะ
last lap แล้วครับ เอาแล้วครับ
รอบสุดท้ายจะทำอะไรต้องทำแล้วฮะรอบนี้
โอ้กล้องกลับมาจับได้ถูกเวลาพอดีครับกสิชนกัมพูครับตอนนี้ครับไล่บี้เลยครับเอาแล้วครับสร้างความกดดันแล้วครับ
ครับ
หลังจากทิ้งห่างอย่างห่วงๆนะครับ
ครับ ไม่ห่วงแล้วตอนนี้ฮะห่วงไม่ได้แล้วฮะ
คุณตั๊กวุฒิชัยบอกฝรั่งขับชิลมากครับผม
กาสีชนกลับภูจะไปแซงตรงไหนไล่ที่ติดขนาดนี้
แล้วเวลาต่อรอบกสิชนกัมพูดีกว่าครับเร็วกว่าด้วยครับเอาแล้วครับทยากรหลิมพลอยครับไม่ธรรมดาแล้ว
เร็วกว่าด้วยใช่ ทยากรหลิมพลอยตอนนี้เวลาเหี่ยวฮะ
last lap แล้วครับดูทางตรงอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
ครับ
มาครับมาครับเอาแล้ว
แต่ทางตรงเนี่ยเหมือนทยากรหลิมพลอยจะค่อนข้างได้เปรียบนะแต่ว่าโอ้ยยกลึกฮะ
โอ้ ยใจเย็นทิศ โอ้โห
ลึกจัดลึกจัด
โอ้โห
โค้ง8ผมว่าโค้ง8โดน
8ใช่ไหม
เนี่ยโค้งเนี้ย
28 มาแล้วครับ
เดินคันเร่งโค้ง8ต้องเอาแล้ว
มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับตอนนี้หมายเลข 28กสิชนกลับภู
โอ้ไม่ได้ฮะ
ขัวสุดครับขัวในโอ้โหแกว่งเลยครับ28โอ้ยน่าจะซื้อยางแบบผ่อน 0% มาครับไม่มีดอกครับ
ทำไมฮะ <laughs>
โอ้โห แท็กบัมตรงนี้ครับเดินเกียร์ยาวๆ
ยังไงฮะเหลืออีกไม่กี่โค้งเท่านั้นเหลืออีก3โค้งเท่านั้น
นิกกี้บอกว่า turn 12
12ผมก็คิดอยู่มันโอกาสสุดท้ายแล้วอ่ะ12อ่ะ
12 นี่ turn สุดท้ายนะโอกาสสุดท้าย
ไม่ได้ฮะ
เบรกลุกเป็นไฟครับ
ออกโค้งมายังไง
มาแล้วครับเอาแล้วครับกำมาแล้วอุ้ยเลาะข้างเลยครับ
ไม่พอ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 
โอ้เส้นสุดท้ายโอ้
โอ้
ยใจพี่ทำด้วยอะไร
ย
อุ้ยนิดเดียวฮะ
โอ้นิดเดียวฮะน่าเสียดายนะ28กสิชนกัมพูนเกือบได้แล้วเกือบเก็บที่1มาได้เอาแต่เขาทีมเดียวกัน
ทยากรเบิ้ลโชว์เลยฮะ โอ้โห นิดเดียวครับคุณธิราครับ28นี่ขี่ถ้าพูดถึงเอาง่ายๆขี่ถึงกรอบป้ายทะเบียนแล้ว แหมยกล้อโชว์ด้วย ขี่ถึงกรอบป้ายแต่แซงไม่ได้ฮะ โถ่เอ้ยแปะตูดแล้วเชียว อันดับหนึ่งเป็นทยากรหลิมพลอยครับอันดับสองกสิชนกัมพูและอันดับสามเอกคำพรศรีสันทททเรซซิ่งครับ ยกล้อแก้เขินโชว์ไปทิ้ง ปิดโหมด traction เหรอใช่ป่ะ
เอา
เอากรกฎพันด้วง
ไม่ใช่ธนาพร
52เขาบอก 52กรกฎพันด้วง
อ๋อ กรกฎ โอ้น่าเสียดายฮะ
CP2 Racing ครับ ในคลาส B โหจะรับถ้วยอยู่แล้ว รถเกิดอาการตีโง่ครับเรียกเสียหลักครับดัมมี่ หมายเลข16เข้ารอบที่เท่าไหร่คะ16
16รุ่นอะไรครับ
โทษทีฮะ รุ่นไหนฮะ
รุ่นอะไรฮะ
อุ้ย
16รุ่นอะไรฮะรบกวนแจ้งด้วยครับ
พี่ตุ้มสู้ๆ เขาบอกว่า มีนักแข่งคนไหนเข้าโค้งแบบหัวถูพื้นไหมเขาบอก
มีผมนี่แหละ
เรา
ของผมหัวยาวด้วย
ด้วย
เอียงซ้ายนิดนึง
โอ้โห ขี้อวดเหลือเกิน
<laughs>
ตายแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการแข่งขันในรุ่นของ Yamaha MT แล้วนะครับ ขออนุญาตพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ แล้วเดี๋ยวมากลับมาพบกับชมหน้าในรุ่นนี้ และต่อจากรุ่นนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ Yamaha
YZF R15 MT15 M/ ในคลาส B ครับ